ท่านผู้ชมคะ ฐานสมาชิกของ พี ที Max Card และ พี ที Max Card Plus นะคะ กว่า ยี่สิบห้า ล้านบัตรนะคะ เป็นกลไกสำคัญในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของ PTG ทั้ง Oil และ Non-Oil ค่ะ ยอดขายน้ำมันสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านลิตรนะคะ ในปีที่ผ่านมาเติบโตถึง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและ พี ที นะคะ เขาตั้งเป้ากาแฟพันธุ์ไทยขยายเป็น ห้าพัน สาขาทั่วประเทศ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะนำบริษัทลูกนะคะ เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และมุ่งเข้าสู่เป้าหมาย carbon neutrality ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน หรือ PTG เปิดกลยุทธ์ขับเคลื่อนธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ Max World เดินหน้าขยายเครือข่ายธุรกิจในหลากหลายมิติ เพื่อรองรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง พร้อมตอกย้ำวิสัยทัศน์ อยู่ดีมีสุข ผ่านการพัฒนาระบบนิเวศทางธุรกิจหรือ Ecosystem ที่เชื่อมโยงทุกไลฟ์สไตล์ มุ่งเน้นกาแฟพันธุ์ไทยเป็นหัวหอกสำคัญในการขยายสู่ ห้าพัน สาขาทั่วประเทศ และก้าวเข้าสู่เป้าหมาย carbon neutrality ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา PTG สร้างการเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง โดยมี พี ที Max Card และ พี ที Max Card Plus กว่า ยี่สิบห้า ล้านสมาชิก หรือคิดเป็น หนึ่งในสามของประชากรประเทศไทย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ผลักดันให้ธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ
ตัว Max Card Max World นะครับ มันจะสร้าง Max Growth ขึ้นมา มันก็จะส่งผลทำให้ ตัวยอดขายทั้งตัว Oil และ Non Oil จะเพิ่มขึ้น การเติบโตกลยุทธ์ของปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เรายังคงเน้นการเติบโตทั้งฝั่ง Oil และ Non Oil นะครับ โดยเฉพาะตัว Non Oil เนี่ยจะมีการเติบโตค่อนข้างสูงมากเป็นพิเศษนะครับ ในปีนี้ครับ ในมุมของ Oil นะครับ ก็จะเป็นการเติบโตด้วยการขยายจำนวนสถานีบริการน้ำมันนะครับ อันที่สองเป็นเรื่องของการ renovate ตัวสถานีบริการน้ำมันนะครับ และเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของการเพิ่มตัวจำนวนสมาชิกนะครับ ทั้งบัตรเขียวบัตรแดงครับ
วันนี้ Max Card Max Growth ของเราเนี่ยมัน ยี่สิบห้า ล้านสมาชิกแล้ว เป้าหมายเป็นอย่างไร และตัวตัว member เหล่านี้มันทำให้เราโตยังไงคะ
ระบบสมาชิกเราตั้งไว้ในปี สองพันเจ็ดสิบ นะครับ เราจะมีจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น สามสิบ ล้านสมาชิกนะครับ
จำนวนสมาชิกตรงนี้มันทำให้เราโตอย่างก้าวกระโดดได้อย่างไรบ้างคะ
ตัวระบบบัตรเขียว Premier Card นะครับ ก็เป็นระบบสะสมแต้ม ส่วนระบบของ Subscription หรือบัตรแดงนี่ก็ต้องมีการจ่ายค่าบัตร ห้าเก้าเก้า แต่ตัวผลประโยชน์นี่เกือบเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องจักรหลักในการที่จะสร้างยอดขายทั้ง oil และ non-oil ครับ
ในฟากของ Non-Oil เองเนี่ยพันธุ์ไทยปีนี้เราเติบโตอย่างก้าวกระโดด เรามีเป้าหมายของพันธุ์ไทยไว้อย่างไรบ้าง รวมไปถึงการที่จะนำเข้าตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ
พันธุ์ไทยปีที่ผ่านมานะครับ เราเติบโต same store sales โตมากกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็ยังคงรักษาการเติบโต same store sales สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ สองห้าหกเจ็ด เรามีการขยายสาขาเกือบ ห้าร้อย สาขานะครับ แต่ในปีนี้เราตั้งเป้านะครับ การขยายสาขาของพันธุ์ไทยไม่น้อยกว่า หกร้อย สาขาครับ
ภาพรวมๆแล้วปีนี้ปี หกแปด จะเห็นพันธุ์ไทยกี่สาขา และจะเห็นเข้าตลาดเมื่อไหร่คะ
ให้ได้ที่ สองพัน สาขาภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ คาดการณ์นะครับว่าเราจะเข้าตลาดภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ถ้าทางกลต.ทางตลาดอนุมัติครับ พี ที เราเติบโตโตวันโตคืนนะครับ เราทำในเรื่องทั้งคุณภาพของสินค้าและบริการนะครับ เรามีระบบสมาชิกนะครับ แล้วเรายังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อจะทำให้คนไทยอยู่ดีมีสุขครับ
ในแง่ของการก้าวเข้าสู่คำว่า Neutrality ตรงเนี้ย พี ที ขับเคลื่อนยังไงคะ
เราขับเคลื่อนภายใต้กลยุทธ์สาม สาม R นะครับ คือ Reduce พื้นฐานอยู่แล้วนะฮะพยายามที่จะลดการใช้ไฟฟ้า การใช้พลังงานภายในองค์กรของเราเอง สอง ก็คือ Reforest ก็คือการปลูกป่า การเข้าไปปลูกป่าชายเลน การเข้าไปปลูกป่าในชุมชนต่างๆนะครับ แล้วก็ Readjust ทางด้านของ portfolio การลงทุนของเราก็คือเราไปลงทุนในโซล่า เราไปลงทุนในเรื่องของทางด้านของการจัดการขยะ หรือว่าการจัดเก็บขยะ ซึ่งเรากำลังขยาย เพราะว่าเวลาไปลงในธุรกิจอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย PTG จะพยายามมองทั้ง supply chain ของเขาเพื่อเราจะจัดการอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการขยะที่ถูกต้องเนี่ยเรามองว่านั่นเป็นตัวพอร์ตใหญ่ของเรานะครับ มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นธุรกิจของอนาคต เพราะว่าขยะพวกเราเองเนี่ยสร้างขึ้นทุกวัน PTG เองมุ่งสู่ carbon neutral ใน สองพันสามสิบ ด้วย สาม กลยุทธ์หลัก